ในจังหวะที่ลูกสาวของอดีตผู้ใหญ่บ้านกำลังส่งเสียงร้องและเบ่งให้ลูกคลอดออกมา
สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิว ตู้ขนาดสามคูณหกนะครับ
ชาวบ้านบางส่วนก็มารอดูนะครับ
พร้อมไซส์แล้วนะครับพร้อมไซส์แล
ว่าเด็กที่เกิดมาจะสมบูรณ์เหมือนเด็กปก้ติหรือเปล่า
ว นะฮะ
แต่ในจังหวะที่เด็กกำลังโผล่ออกมาได้ครึ่งตัว
เออ
มันกลับมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถนำเด็กออกมาได้
นี่นะครับ สามคูณหกนะครับผมเนี่ย
ก่อนที่เหตุการณ์ดังกล่าวจะส่งผลให้แม่กับเด็กเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ผู้ใดสนใจนำไปใส่งานนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะ
ในตอนนั้นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
เสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ
ต่างก็กระอักกระอ่วนและทำอะไรไม่ถูก
นะ
และภายหลังต่อมาทุกคนก็ได้ทราบจากปากของเมียผู้ใหญ่
มาดูของแท้ได้ที่พัทยานะครับผมที่พัทยา
ว่าสาเหตุของอาการแปลกๆที่ทุกคนเห็น
นะ
ว่าแกนำเลือดไก่มาทาที่เสาบ้าน
ด้านในผม ไม่เข้าไปหรอกขี้เกียจถอดเกิบนะครับ
เป็นเพราะว่าแกได้ไปทำข้อตกลงกับผีผู้หญิงในบ้าน
ผมจะให้
โดยผีต้องการให้เธอเลี้ยงเขาในทุกวันพระ
ส่องดูซะหน่อยนะครับนี่ นะฮะ
ทางคุณแม่ก็เลยยอมทำตาม
นะ
เพราะกลัวว่าผีตนนั้นจะทำอันตรายลูกสาวกับเด็กในท้อง
นี่ นะภายในนะครับ
แต่ก็ไม่คิดว่าผีมันจะหักหลังแกได้เสียซะอย่างนี้
นี่ภายในนะครับ
เมื่อลูกเขยทราบข่าวการตายของภรรยา เขาก็รับไม่ได้และตัดสินใจที่จะมาเผาบ้านหลังนั้นทิ้งเสีย
อืม นะครับ
แต่ทางอดีตผู้ใหญ่บ้านก็ห้ามปรามเอาไว้ว่าอย่าเผา
เออ มีหน้าต่างบานเลื่อนนะครับด้านข้างสองบาน
ให้เอาไม้ไปทำประโยชน์อย่างอื่นจะดีกว่า
แล้วก็
อย่าสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้อีกต่อเลย
หน้าต่างบานกระทุ้งด้านหลังหนึ่งแล้วก็ฝั่ง
จนท้ายที่สุดลูกเขยแกก็ยอมเก็บบ้านหลังนี้เอาไว้
ขวามือ นะครับ ก็เป็น
และในปัจจุบันลูกเขยเขาก็ไปขออาศัยอยู่วัด
บานฟิกนะครับผม ด้านหน้าก็เป็นฟิกนะฮะ
และกลายเป็นคนที่สติฟั่นเฟือน รวมไปถึงคนภายในครอบครัวของผู้ใหญ่ก็กลายเป็นแบบนั้นเช่นกันหมด
อ่าผู้ใดสนใจนะครับกะ เขามาเบิง
ส่วนบ้านไม้อาถรรพ์ก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง
ผลงานแท้ได้ที่พัทยานะครับผมโอเค
และผุพังไปตามกาลเวลาโดยไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งอีก
จะไหนก็ฝากติดตามผลงานน้ำเลยครับผมกำลังขึ้นใหม่ผมกำลังขึ้นใหม่
ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณน้ำจบ
กำลังขึ้นใหม่อีกหนึ่งหลัง
หากเราจะมองในเรื่องของความเชื่อ
นะครับ แล้วก็
สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของลูกเขยผู้ใหญ่บ้าน
นี่ ทาสีอยู่นี่ทางกำลังทาสีอยู่อีกหนึ่งหลังนะครับนี่
ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของบาปกรรมนั่นแหละครับ
ตัวนี้จะเป็นประตู
แต่ถ้าหากจะมองว่าผีป่าเป็นเพียงกุศโลบาย
จะเป็นด้านหน้าเป็นแนวยาวนะครับ
ที่มีความสำคัญเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นเนี่ย
อ่า ตัวนั้นด้านหน้าจะเป็น
ส่วนตัวผมก็มองว่ามันมีประโยชน์ทั้งในด้านของการอนุรักษ์ธรรมชาติ
แนวฟุตนะครับ แนวสามเมตรนะครับ
รวมไปถึงการสร้างความสงบเรียบร้อยภายในชุมชน
เออ โอเคครับ
เพราะกุศโลบายเหล่านี้ช่วยสอนให้คนรุ่นหลังมีความเคารพต่อธรรมชาติ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับ
แถมมันยังช่วยสร้างความผูกพันให้กับคนในชุมชน
เดี๋ยวให้ชมใบนี้ก่อนนี่ซูมไปแล้ว
และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม
ใบนี้ก็กำลังผลิตนะครับ
ที่ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งมากขึ้นอีกด้วย
สี่สิบฟุต นะครับผม
แล้วไม่ทราบว่า